ครับ เช้าเช้า ของวันที่สิบแปด ฟ้าหลังฝน สดใสสวยงามนะครับ เสียงเหล่า มวล วิหก ร้องก้องไพร ใน ข้างลำเหมืองพญาคำของเรานะครับ ธรรมชาติ หาอยู่ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆเรานี้เองครับ ฟ้าหลังฝน สวยงามเสมอครับ แดดแช่มช้อย ของเช้าๆ วันอาทิตย์ ที่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลำน้ำ ที่สดใส ไหลเอื่อยๆ สวยงามครับ เป็นธรรมชาติ ข้างลำเหมืองพญาคำของเรานี่เองครับ ขอบันทึกภาพไว้ครับ หลังจาก งานปล่อยหลวงเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ได้ร่วมกินร่วมทาน ถวายทานปล่อยหลวง ของกำแพง ที่ธรณีสงฆ์ กราบน้อมอนุโมทนาสาธุการด้วยครับ สาธุ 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 เจ้าคุณปู่ ลูกแก้วองค์ครูบาตัน พร้อมฟันของคุณปู่ฝากไว้ตรงนี้นะครับ เป็นที่สัญลักษณ์ เป็นดัง ให้ลูกหลานได้ กราบไหว้ รำลึกนึกถึง พระคุณ ในบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ครับ กราบไหว้ได้สนิทใจ ที่ออกไปผ่านไปผ่านมา ดำเนินชีวิตครับ